เอาเฮลโลก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คือผมในเกสซี่คุงกันอีกแล้วครับวันนี้ก็อยู่กันในคลิปที่มีชื่อว่า รีวิวแอดออนนั่นเองครับท่านผู้ชม เอารออะไรอ่ะปรบมือดิ โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะวันนี้ผมก็จะมารีวิวแอดออนนั่นเองนะแต่ก่อนอื่น เพื่อเป็นการให้กำลังใจผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กันมาด้วยไปถึงห้าไลค์กันไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลย let's go อืมโอเคนะ ผมบอกไปก่อนนะถ้าจะใช้แอดออนเนี่ยท่านผู้ชมต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนเว้ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเปิดไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย ไอ้สามอย่างเนี้ย ไอ้สามที่มันทึบๆที่มันจางๆอยู่เนี่ย ไอ้ experiment เนี่ย เปิดให้หมดเลยนะถึงมันไม่จำเป็นต้องเปิดก็เถอะแต่เปิดเปิดไปเถอะนะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะเพราะตรงนี้ไม่มีส่วนอะไรอยู่แล้ว อ่าโอเค ผมจะรีวิวแค่ส่วนที่จำเป็นนะส่วนไหนที่ไม่จำเป็นผมจะไม่รีวิวนะอ่ะผมจะเอาอันนี้มาเพราะอันนี้มันจำเป็นผมทดสอบมาแล้ว เออดาบนี้ไม่จำเป็น เออน้ำยานี้ไม่รู้มันทำอะไรได้แต่เอาเก็บเก็บไว้ก่อน ปึ๊บ ดาบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้แก๊สพวกนี้เอาเป็นว่าช่างมันนะท่านผู้ชมมันเป็น น่าจะเป็นแค่ของเสริมช่วยด้วย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวนะ มีไข่สปาอีกสามอัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะแต่ก่อนอื่นรีวิวพวกส่วนอะไรอย่างนี้ก่อนแป๊บนึงนะ มันคืออะไร มันคืออะไรทำอะไรได้ มันทำอะไรได้อะ มันทำอะไรได้ ไม่เห็นทำอะไรได้เลย มันทำอะไรได้อะ ฉีดใส่ตัวไททันเหรออะ ไหนไหนไหนลองหน่อยลองหน่อย อ่ะผมจะเสกอันนี้อะไททันตัวที่หนึ่งเอ้ย มีหมู่บ้านตรงนี้ด้วยแฮะ โอ้โหหมู่บ้านโดนถล่มเละเลย โอเค ปึ๊บ เป็นไททันอะไรไม่รู้อ่ะ โหหน้าตาน่าเกลียดมาก ฉีดไป ไม่มีอะไรนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองทดสอบอะไรบางอย่างนะผมจะลองเสกชาวบ้านดูดิมันจะฆ่าเราไหมมันจะฆ่าไหม เออหาชาวบ้านก่อนอยู่ไหนว่าชาวบ้าน โอเค นี่ไงชาวบ้าน ทดสอบว่ามันฆ่าชาวบ้านหรือเปล่า โอ้ประเด็นคือแม่งไม่โจมตีชาวบ้านด้วยไททันห่าอะไรวะเนี่ย ถ้าผมปรับเป็น Survival นี่ไม่ต้องถามนะมันไล่ตามผมแน่นอนเว้ยแล้วก็อันนี้ ไททัน แก่อีแก่นะไททันอีแก่แล้วก็อันนี้ เหมือนเดิมเลยมันอันแรกเลยนี่ โอ้โหอ๋อไซส์ตัวไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น Survival ดูว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมโคตรแย่เลยโดนไททันวิ่งไล่ตี ตายเลยผมอยากแค่แค่อยากลองไงว่ามันเออแต่ปรากฏว่ามันวิ่งไวมากเลยนะไททันอะ ผมแนะนำเอามานี่เลยเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ปึ๊บ เนี่ยก็จะวิ่งเร็วอ่ะแล้วก็จะมีเอ่อซูมๆให้ดูก่อนนะ อ่าเพื่อเป็นการชัดเจนนะผมปรับมุมมองแป๊บหนึ่ง โอเคปรับเสร็จแล้วนี่เลยก็ประมาณนี้เลยเป็น เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอ้ยนี่ เดี๋ยวผมจะลอง ปรับเป็น Survival ดูนะ Survival เดี๋ยวไม่ใช่ Survival ชิบหายปึ๊บปึ๊บ เออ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  meteor meteor ไม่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  ไม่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 วิ่งโคตรไวเลยดูดิ มันวิ่งไวมากมันวิ่งไวมาก วิ่งมาให้อีแก่ดักดักตบ เฮ้ยอีแก่ดักตบเฮ้ยอีแก่ดักตบ เฮ้ยอีแก่ตามใหญ่เออเอออีแก่ตามใหญ่อีแก่เออเออเออจะเจ็บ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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหฝูงควายวิ่งโอ้ยชิบหายโอ้โอ้โอ้ ไอ้นี่ช่วยได้ไหมไอ้นี่ช่วยได้ไหมปุ๊บโอ้โหทำกูลอยได้โอ้โหเอ้ย ผมรอดจากไททันแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ไหนๆก็ไปอยู่หน้านี้แหละอ่ะนี่เลยนี่เลยไอเนี้ยมันสามารถช่วยชีวิตคุณได้ตอนคุณกำลังหนีไททันเว้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูอ่ะถือถือสมมติถือไอ้นี่ไว้ใช่ไหม วิ่งก็หาไททันกระโดดร้อย กระโดด ปุ๊บนี่ไงลอยหนีไททัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหฝูงควายวิ่งชิบหายเอ้ยลอยลอยบินหนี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 โอ้โหบินหนีบินหนี เอ้าเออนั่นแหละบินหนีบินหนีบินหนี บินหนีบินหนีบินหนี บินหนีบินหนีสามารถใช้กลางอากาศได้บินหนีบินหนีบินหนี กูรอดแล้วกูรอดจากไททันแล้ว เล่นเหี้ยเลยเนี่ย อ่ะนี่เลยต่อไปก็ดาบนะเป็น ดาบดูโอนะนี่โอ้โห โคตรเท่เลยดาบดูโอดูดิ โอ้โหครบเซตเลย อันนี้ดาบเดี่ยวนะ อืมดาบดูโอสองอัน อันนี้เป็นเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติอันนี้ก็เป็นดาบเมื่อกี้เลยไอ้ไอ้ที่เอาไว้ใช้ปุ๊บแล้วบินอ่ะเนี่ย กดฟิชปุ๊บแล้วบินไม่ก็กดค้างที่หน้าจอ เนี่ย อ้าว เนี่ยกดค้างที่หน้าจอปุ๊บแล้วมันจะบิน โอเคนะต่อไปมาดูส่วนไททันกันเลยอ่ะต่อไปเลย ก็จะเป็น ไททันหกสิบเมตรนั่นเองนะ เอาเฮ้ย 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 ทำไมเสกไม่ได้ เดี๋ยวนะ ทำไมเสกไม่ได้อ่ะ อ้าว ทำไมเสกไม่ได้อ่ะ เอ้า why ต้องใช้ทับฟังก์ชันหรือเปล่า ทับฟังก์ชัน ปึ๊บ มอด เออ ปึ๊บ เออ ไทต้า โคโลซอโคลอสซอ เนี่ย อุ้ยเชี่ย อ๋อ เราจะกลายเป็นไททันซะเองนะดูดิอ่ะเราทำไมหัวกูเป็นงั้นนะ อ๋อ กูตกใจหมดเหี้ยเมื่อกี้ อยู่ก็ตูมเฉยเลยอ่ะนี่ แป๊บ นี่นะ โอ้โห ตัวบังจอเลยชิบหาย เนี่ยดูรูปอันนั้นละกันอ่ะ เนี่ย ดูหน้าตามัน ติดที่ทรงผมกูไอชิบหายเลยเนี่ยอ่ะ เนี่ย ดู ดูหน้าตามันนะ โอเค เดี๋ยวไททัน ผมก็ไม่ขอไปดูมุมมองนี้แล้วกัน เพราะว่ามันดูมุมมองยากชิบหายเลย อ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูมุมมองไอ้นี่แล้วกันเนี่ย โอ้โห โคตรใหญ่แล้วไม่แขนกูไปอยู่บนนั้น อ๋อ มันเป็นชุดใช่ไหม ไม่ใช่ที่สปา โอเค นึกว่ามันเป็นที่สปา โอ้โห แล้วดูดิ อือหือ ไททันหกสิบเมตร พกไอ้นี่มา บุบ โคตรโก้ เฮ้ย มีใครจะสู้กับไททันหรือเปล่า เอาไปแดก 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 ไอ้ไปแดก ไอ้แก่ ไอ้แก่ เอาไปแดก ไอ้แก่ ไอ้แก่ เอาไปแดก นะ ต่อไปนะก็จะเป็น เขาเรียกผมว่าเอเรน นี่นะเอเลน โอ้โห หน้าตาอุบาทมาก เอเลน มีทรงผมกูโผล่มาได้อย่างไร อือหือ ดูเอเลน น่าเชื่อชิบหายเลย แล้วแล้วทำไมมันต้องมีทรงผมกูโผล่มาด้วย ไอ้แก่ไหมกูตี ไอ้แก่ น่าเสียดายนะไม่มีไททันลิงนะ อ๋อ ฆ่าไททันแล้วมันจะ drop หาอะไรไม่รู้ให้เนี่ย ใช่ไหม เขาเรียกผมว่าเอเลนใช่ไหม เขาเรียกผมว่าเอเลนใช่ไหม อย่าตีกู โอเค เอาไปว่าช่างมัน ต่อไปนะ ไททันเกราะนั่นเองนะ หรือว่า ไรเนอร์นั่นเองนะนี่ โอ้ย ไรเนอร์ โอ้โห ไรเนอร์มีทรงผมกูโผล่มาด้วยสุดยอด เฮ้ย ว่าไงไททันไอ้แก มึงเรียกกูว่าไอ้แก่เหรอใส่เดี่ยวกูป่ะ นี่ กูเดินเข้าไปหาเลย แทนที่มึงจะเดินเข้ามา แทนที่มึงจะเดินหนีไป มึงกลับเดินเข้ามาหากู เพราะฉะนั้น ตายหาซะ ตาย ตาย อ่ะ ท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ พักความปัญญาอ่อนไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม <laughs> โคตรปัญญาอ่อนเลยเล่นเชียร์ไปแล้วสำหรับวันนี้ก็มาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลาสำหรับวันนี้ก็ลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อะไรคือมาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลาวะ